นายชาตรีม่วงสว่างศึกษาธิการภาค 15 เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียน นักศึกษาที่มีผลการเรียนดี และมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง ประจำปีการศึกษา 2565 ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษา โดยมีนายพิทยาธรแจ่มศรีรองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะกรรมการ ชมรมผู้ปกครอง คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ ณ หอประชุมอาคาร 7 วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ นายพิทยาธรแฉ่มศรีรองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่กล่าวว่า วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง ประจำปี 2565 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 385 คน และระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน 463 คน รวมทั้งสิ้น 848 คน
ปีพุทธศักราช